ที่นี่คือสถานีประปาบางเขนกำลังมีการต่อเติมโครงหลังคาใหม่ เพื่อป้องกันอุปกรณ์สำคัญที่อยู่ภายใน แต่ที่น่าสนใจก็คือทำไมถึงเลือกใช้แผ่นหลังคา APVC BESSER ที่เห็นตรงนี้คือโครงสร้างที่ทำขึ้นมาเพื่อป้องกันตู้ควบคุม และอุปกรณ์ภายในซึ่งน่าจะเป็นตู้ควบคุมไฟฟ้า หรือปั๊มน้ำที่ใช้ในระบบของที่นี่แล้วทำไมถึงต้องทำหลังคาครอบ หลักๆ เลยก็เพื่อป้องกันแดดและฝน เพราะอุปกรณ์พวกนี้ถ้าโดนแดดจัดๆ หรือเจอฝนสาดบ่อยๆ อาจเกิดปัญหาความร้อนสะสม ความชื้นเข้าไปทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ทำไมต้องเลือก APVC BESSER แทนที่จะใช้เมทัลชีทหรือวัสดุอื่น นี่คือข้อดีของหลังคาเรา ทนแดดทนฝนไม่เป็นสนิม ต่างจากเมทัลชีทที่อาจเป็นสนิมในระยะยาวแต่ APVC ทนต่อทุกสภาพอากาศไม่ต้องกังวลเรื่องการผุกร่อนแถมยังสะท้อนความร้อนได้ดีทำให้พื้นที่ใต้หลังคาเย็นลงมาก หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกร ให้คำแนะนำขอ